สวัสดีค่ะทุกคนพบกับโอปอล์ all in นะคะ อัปเดตข่าวสารในโลกของปีศาจแดงกันนะคะ วันนี้ อยู่ต่างจังหวัดค่ะ บรรยากาศข้างนอกนะคะ เพราะว่ามาเฉลิมฉลองวันแม่กับครอบครัวนะคะ แต่ว่ามาอัปเดตข่าวสารให้แฟนๆได้ติดตามกันเหมือนเดิมเนาะ ก็ข่าวคราวของปีศาจแดงเมื่อวานที่ผ่านมาเรื่องที่น่าสนใจก็คือการเปิดตัวเสื้อเติร์ดชุดใหม่ของสโมสรนะคะทำออกมาได้สวยเลยเพราะว่าทาง Adidas เนี่ยก็จะเป็นการฉลองครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีของพวกเขานะคะ แต่ว่าตัวเสื้อเติร์ดของแมนยูเนี่ยในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็ทำออกมาได้สวยเลยนะ ตัวสีขาวแล้วก็คอที่เป็นคลิปแดงนึกออกไหมคะ แล้วก็ตัวโลโก้ก็จะเป็นตัวโลโก้ Red Devil เป็นโลโก้ดั้งเดิมเลย ฤดูกาลนี้ก็เหมือนกันค่ะ ทำออกมาเนี่ยคือแบบวัยรุ่นเก๋ๆใส่ได้ทุกวันแน่นอน เพราะว่ามันเป็นลักษณะคล้ายๆเสื้อคอกลมนะคะ แล้วก็จะเป็นคอตรงนี้จะเป็นแถบสีกลม มีสีแดง สีขาว สีกลมนะคะ แล้วก็ตามด้วยโลโก้ Red Devil อย่างที่ได้บอกไปเนาะ เพราะว่ามันทำออกมาได้ร่วมสมัยมากขึ้นนะคะ ก่อนหน้าเองที่เขาจะเปิดตัวเนี่ย เขาก็มีการเรียกน้ำจิ้มเรียกน้ำย่อยนะ ในการที่เอาเอ่อตำนานของสโมสรนะคะ อย่างแมนยูก็จะเป็น Rio Ferdinand นะคะ ที่มาสวมเสื้อเติร์ดชุดนี้นะคะ Adidas เขาก็ทำให้กับหลายๆสโมสรนะคะ Bayern Munich Real Madrid Arsenal เนี่ยก็เหมือนจะเปิดตัวมาพร้อมๆกันเลย แต่ว่าของแมนยูสวยมากค่ะ <laughs> อ่านอกเหนือจากเรื่องเสื้อแล้วนะคะ หลายคนน่าจะกำลังติดตามสถานการณ์ของนุสซาอีมัสราอุย แล้วก็มัตไทเดลิกนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้รายงานกันไปว่าฟาบริซิโอ โรมาโน here we go เป็นที่เรียบร้อย ก็มีภาพจากสนามบินมิวนิกนะคะ เมื่อช่วงเช้าวานนี้นะคะ แล้วก็เนี่ย ตามเวลาบ้านเราช่วงเช้าที่ผ่านมาก็คือเดินทางมาที่แมนเชสเตอร์เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เรื่องของการตรวจร่างกายตอนนี้เสร็จสิ้นการตรวจร่างกายที่แคริงตันได้แล้วนะคะ แฟนผีสบายใจได้ แต่คงไม่มีอะไรที่หักมุมแล้วเนาะ <laughs> เพราะว่าทางเทนฮากเขาก็อยากได้นักเตะทั้งสองคนมาร่วมงานนะคะ เป็นนักเตะเก่าจากอาแจ็กซ์หมดเลย แล้วก็บอกว่าการลงนามเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่แน่นะทุกคนเนี่ยรอวันสองวันนี้เราน่าจะได้เห็นภาพการเปิดตัวนะคะ นักเตะใหม่ของปีศาจแดง ส่วนเรื่องของค่าตัวเบื้องต้นเนี่ยตามที่ได้เห็นตามหน้าสื่อกันนะคะ ทางมัตไทเดลิกเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านยูโร ส่วนนุไซมัสราอุยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านยูโร สองตัว เจ็ดสิบ ล้านยูโรก็ถือว่าโอเคนะคะ เพราะว่าตอนแรกถ้าพูดถึงทางเอเวอร์ตันกับเอ่อนักเตะคุณจารัดบันเวดอ่ะ เออ อันนั้น เจ็ดสิบ ล้านปอนด์อ่ะแต่หน่วยต่างกันนะ ปอนด์กับยูโร แต่ว่ามันก็ต่างกันไม่เท่าไหร่เนาะ แต่ว่าได้คนเดียว แต่นี่เราได้ทั้งเซนเตอร์ แล้วก็ได้แบ็คขวาด้วยนะคะ บอกว่าก็ถือว่าโอเคนะ สำหรับการที่คุยกันมานานเนาะ สำหรับ สอง ดีลนี้นะคะ ทีนี้ถ้าไปดูแล้วเนี่ย แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ไม่ใช่สิ ต้องเรียกว่า แมนเชสเตอร์ อาแจ็กซ์ ยูไนเต็ด เพราะว่าเป็นนักเตะที่เคยร่วมงานกับเอริค เทนฮากที่ อาแจ็กซ์ ก็หลายคนนะคะ ถ้าเรามาดูตอนนี้อ่ะ อังเดร โอนาน่า ลิซันโด มาติเนส แอนโทนี แล้วก็บวกเพิ่มอีกสองคน เดอลิก แล้วก็มัสราอุยเนาะ ส่วน เอ่อ เรื่องของตัวเลขนะคะ สำหรับนักเตะ ที่เคยร่วมงานกับเทนฮาก ที่พอพูดไป ห้า รายชื่อเมื่อสักครู่เนี้ย ดูจาก รายงานแล้วเขาบอกว่าตัวเลขที่แมนยูใช้เงินซื้อมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบสองจุดสี่ ล้านยูโรนะคะ แต่ก็เราก็ถือว่ามันเป็นช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเนาะ มันก็มีการเสริมคือเทนฮากก็มักจะดึงนักเตะที่เคยร่วมงานกันมาก่อน อันนี้เราก็อาจจะได้เห็นอะไรที่มัน เป็นขุมกำลังที่ เชิงบวกแล้วกันอะถ้าพูดถึงตอน อาแจ็กซ์ เนี่ย พวกเขาก็ไปถึง ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรที่มันคุ้นไม้คุ้นมืออยู่แล้ว แล้วก็มาผสมผสานกับของดีที่มีอยู่ในทีม หวังว่าของดีแล้วกันนะ แมนยูเรายังมีอีกหลายตัวที่ผลงานดีนะคะ จะทำให้ขุมกำลังในฤดูกาลนี้นั่นดูดีขึ้นนะ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับการที่เทนฮากดึงเด็กเก่าเข้ามาร่วมงานก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ อีกหนึ่งข่าวและการปิดท้ายวันนี้พูดถึงบรูโน่ เฟอร์นันเดส กัปตันของเรานะคะ ถือว่าเป็นนักเตะที่ทำงานหนักสุดๆละให้กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด แต่ว่าข่าวดีก็คือเจ้าตัวเนี่ยมีการขยายสัญญาออกไปนะ อาจจะใช้คำว่าเตรียมขยายสัญญาออกไปนะคะ ก็จะมีผลถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด แล้วก็จะมีออปชั่นสำหรับฤดูกาลถัดไปในปี สองพันยี่สิบแปด ด้วย แล้วก็จะกลายเป็นนักเตะที่รับค่าเหนื่อยสูงสุด เรียกว่าอยู่ในระดับสูงสุดของสโมสร เหมาะสมนะ เพราะว่าบรูโน่ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่จะต้องแบบอัปเกรดอะไรให้เขาสักทีนึงอ่ะ เป็นทั้งกัปตันทีม เป็นทั้งทุกอย่างของทีมแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมาะสมแสดงความยินดีกับบรูโน่ เฟอร์นันเดสด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ นี่นี่ โอเคค่ะทุกคน วันนี้โอปอล์ all in ลาไปก่อนนะคะ